ผลิตน้อยรุ่นมากๆนะครับแต่ราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท สามารถปรับสูงเตี้ยได้ตามระยะกระบอกตัวนี้ สามารถปรับสไลด์กระบอกได้จากด้านล่างตัวนี้ สวัสดีครับนี่ครับช่วงโหนกรีวิวนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวโช้คที่มีชื่อว่า H-Drive ซึ่งเป็นแบรนด์ H-Drive ที่เป็นตัว ECO Spec หลายๆคนอาจจะรอการมาของตัวนี้อยู่นะครับซึ่งต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าโช้คตัวนี้นะครับผลิตน้อยรุ่นมากๆนะครับแต่ราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับโช้คเนี่ยแน่นอนแหละนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีฟังก์ชันแตกต่างกับตัวอื่นยังไงและหน้าตามันต่างกับตัวท็อปตัวเก่ามันยังไงนะครับเริ่มต้นกันเลยนะครับแต่ก่อนนะครับโช้ค H-Drive ตัว S-Spec นะครับเป็นระบบ Mono Tube นะครับแต่ตัวนี้เป็นระบบ Twin Tube ฉะนั้นหลายๆเพื่อนๆหลายๆท่านน่าจะทราบอยู่แล้วว่าโช้คที่เป็นระบบ Twin Tube เนี่ยได้ความนุ่มที่มากกว่าโช้คระบบ Mono Tube แน่นอนฉะนั้นนะครับสำหรับผมเองเนี่ยแน่นอนแหละไหนๆก็พูดถึงเรื่องของความกระด้างความนุ่มแล้วเพื่อนๆก็ต้องมาคุยกันก่อนว่าเฮ้ยคุณจะใช้โช้ค Twin Tube เนี่ยคุณใช้รถขนาดไหนถ้าคุณเป็นคนใช้รถที่ไม่ได้เร็วนะครับต้องการโช้คแบบขับสบายๆแน่นอนครับ Twin Tube ก็ตอบโจทย์กับคุณสำหรับคนที่ขับรถซิ่งนะครับแน่นอนครับอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับคุณในโช้คระบบ Twin Tube นะครับต่อมาเรื่องที่สองนะครับแน่นอนครับตัวโช้คตัวนี้นะครับที่บอกว่ามีรถผลิตน้อยรถผลิตมีแค่ Vios ศูนย์แปด Yaris ศูนย์หก ก็คือ Yaris ตัว Gen สอง นั่นเองยาวต่อมาครับตัว Yaris ปี สิบสาม บวกถึง เอ ที โฉมปัจจุบันก็สามารถใส่ได้มีทั้งหมดสองรุ่นตัวนี้นะครับก็คือ Vios Yaris สามารถใส่ร่วมกันได้สำหรับตระกูล Toyota ตัวต่อมานะครับในค่าย Honda บ้างตัวนี้เป็นแบบ Universal เลย จี อี จี เค City จี เอ็ม หก City จี เอ็ม สอง City จี เอ็น หนึ่ง ก็คือแน่นอนครับก็คือยิงตั้งแต่ จี ดี มาถึง จี เค City มาถึง City สองพันยี่สิบ ใส่ร่วมกันแบบ Universal ฟังก์ชันในการใช้งานนิดนึงแล้วกันฟังก์ชันในการใช้งานของตัวโช้คอัพเนี่ยแน่นอนครับสามารถปรับ สูงเตี้ยได้ตามระยะกระบอกตัวนี้สามารถปรับสไลด์กระบอกได้จากด้านล่างตัวนี้นะครับโช้คไม่สามารถปรับ rebound หรือความนุ่มแข็งได้ นะครับอย่างที่ผมบอกเลยว่าโช้คออกแบบมา ในตัวฝั่ง Twin Tube เหมาะสำหรับคนที่ ผมมองว่าตัวนี้มันเหมาะกับใครดีกว่านะครับก็แน่นอนแหละเหมาะกับคนที่ใช้โช้คที่โช้คเก่าเสียอยากจัดทรงอยากซื้อสปริงโหลด จุดถึงรถที่เริ่มเก่าเริ่มแก่แล้วนะครับวันนี้คุณจะมาโหลดโดยการใช้สปริงโหลดในราคาที่ สี่พัน ห้าพัน บาทต้องไปซื้อโช้คยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้มาใส่ร่วมกันนะครับโช้คตัวนี้อาจจะตอบโจทย์กับคุณมากกว่า นะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องแชร์กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับตัวนี้รับประกันหนึ่งปี นะครับก็ แบรนด์ H-Drive เนี่ยแน่นอนแหละหลายๆคนนะติดหูมาตลอดนะครับซึ่งทุกคนต้องยอมรับว่าสินค้าค่อนข้างทนทานและใช้งานได้ดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยนะครับก็ลองปรึกษา P สองพันสิบสาม ดูไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยอยากได้ feel โช้คแบบไหนปรึกษา P สองพันสิบสาม อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้โหนกด้วยนะครับสวัสดีครับ